โควิด สิบเก้า ยกระดับการระบาดเป็นระดับสาม และระดับสามคืออะไร รุนแรงแค่ไหน วันนี้เราจะอธิบายให้คุณฟังครับ รู้สู้โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ระบาดใหญ่ระยะสาม อันตรายแค่ไหน จากการแพร่ระบาดลุกลามไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ประเทศทั่วโลก มีผู้ติดเชื้อไวรัสมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คน เสียชีวิตไปแล้วกว่า สี่พันสามร้อย คน ทำให้องค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศยกระดับโรคโควิด สิบเก้า เป็นการระบาดใหญ่ระยะที่สาม Pandemic เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา การระบาดใหญ่ระยะที่สาม คืออะไร อันตรายขนาดไหน ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องนี้ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจหลักการการประกาศภาวะโรคระบาดของ ดับเบิลยู เอช โอ กันก่อนนะครับ ซึ่งหลักการการประกาศภาวะโรคระบาดเบื้องต้นมีอยู่สามประการก็คือ หนึ่ง โรคนั้นต้องสามารถก่อให้เกิดอาการป่วยจนถึงขั้นเสียชีวิต สอง มีการติดต่อระหว่างคนสู่คน สาม มีการแพร่ระบาดลุกลามไปทั่วโลก ส่วนคำว่าระยะที่สาม คือระดับความรุนแรงของภาวะโรคระบาดนั้นๆ โดยระดับความรุนแรงนั้นจะมี หก ระดับ สาม ระยะ ซึ่งผมจะขอพูดสรุปคร่าวๆดังนี้นะครับ ระดับที่ หนึ่งถึงสอง อยู่ในระยะที่หนึ่ง Interpandemic Period คือช่วงที่ยังไม่พบการติดเชื้อในมนุษย์ แต่มีการค้นพบความเสี่ยงที่จะเชื้อจะแพร่กระจายจากสัตว์สู่คนได้ ระดับที่ สามถึงห้า อยู่ในระยะที่สอง Pandemic Alert Period ในระยะนี้มีการติดเชื้อจากคนสู่คน มีการแพร่ระบาดในวงกว้างขึ้น แต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ระดับที่หก ระยะที่สาม Pandemic Period นี่คือระยะที่เรากำลังพูดถึงในคลิปนี้ นั่นก็คือระยะที่เชื้อไวรัสมีการปรับตัวทางพันธุกรรมมากขึ้น และมีศักยภาพที่จะแพร่กระจายจากคนสู่คนอย่างรุนแรง กระจายไปได้ทั่วโลก ขยายวงออกไปในหลายประเทศ หรือหลายทวีปในเวลาเดียวกัน ทำให้อัตราการป่วยและเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้โรคเอดส์และไข้หวัดนก เอช ไฟว์ เอ็น วัน ก็เคยถูกประกาศอยู่ในภาวะนี้เช่นกัน เอ่อ นัยยะความสำคัญสิ่งสำคัญความหมายของการประกาศการระบาดใหญ่ระยะที่สามนั้นไม่ได้หมายถึงการเพิ่มความรุนแรงหรือความตายของโรค แต่เป็นการเพิ่มขึ้นของการแพร่กระจายในวงกว้าง ไม่ได้หมายความว่าผู้คนจำนวนมากกำลังเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งหลังจากการประกาศการระบาดใหญ่ระยะที่สาม ประกาศไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทาง ดับเบิลยู เอช โอ ไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนแปลงคำแนะนำในสิ่งที่เหล่าประเทศต่างๆควรทำในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แต่มีสิ่งที่ทุกประเทศต้องคำนึงถึงก็คือ ต้องดำเนินมาตรการอย่างเข้มงวดและตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างจริงจัง สื่อสารให้ประชาชนในประเทศรู้ถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้น พร้อมวิธีป้องกันตัวเองอย่างจริงจัง ค้นหาผู้ติดเชื้อ กักกัน และรักษาผู้ป่วยทุกคน รวมถึงติดตามผลอย่างใกล้ชิด เตรียมโรงพยาบาลและสถานที่กักกันให้พร้อม ป้องกันและฝึกอบรมเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุข รวมถึงทุกคนเฝ้าระวังซึ่งกันและกัน นั่นคือแนวทางที่ ดับเบิลยู เอช โอ ให้ไว้กับนานาประเทศนะครับ และส่วนประชาชนอย่างเราต้องเตรียมตัวรับมือกับการระบาดใหญ่ระยะที่สามของโควิด สิบเก้า อย่างไรกันบ้าง เพราะการใช้คำว่าการระบาดใหญ่ ไม่ได้แปลว่าโรคโควิด สิบเก้า มีความอันตรายมากกว่าเดิม หรือมีความเสี่ยงในการติดเชื้อเพิ่มขึ้น เราก็แค่ปฏิบัติตัวรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า เช่นเดิมอย่างที่เราเคยทำอย่างที่ผ่านๆมาก็โอเคแล้วครับ แต่สิ่งที่ทุกคนควรทำในสถานการณ์โรคระบาดก็คือ ต้องมีสติครับ เพราะการระบาดใหญ่ทั่วโลกอาจทำให้เราในฐานะผู้รับข่าวสารรู้สึกเป็นกังวล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวัน แต่การที่เราจะตื่นตระหนกมากจนเกินไป ก็ไม่เป็นผลดีต่อตัวเองเช่นกัน ดังนั้นแค่เราป้องกันตัวเองด้วยการอย่าลืมใส่หน้ากาก ล้างมือเป็นประจำ หลีกเลี่ยงการไปในสถานที่ที่มีผู้คนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก เท่านี้เราก็จะช่วยลดโอกาสการเสี่ยงเป็นโรคโควิด สิบเก้า ได้แล้วล่ะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว คือเราต้องมีสติและปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรค ป้องกันตัวเองและคนรอบตัวให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ครับสำหรับแนวทางการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า หรือถ้าเราสงสัยว่าเรามีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเราควรทำอย่างไร สามารถติดตามได้ในคลิปเก่าๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ